งานนี้เกาหลีอึ้งไปเลยสหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลี rerun จังหวะที่วิภาวี แกงหม้อใหญ่ทุกช่องทาง ใช้หัวรับบอลในเกมโค่นพิงค์สไปเดอร์ งานนี้สาวไทยตกเป็นลูกรักของสหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีไปแล้ว ล่าสุดควันหลงของการแข่งขันวอลเลย์บอล Kovo วีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-2024 รอบ 3 ซึ่งฮุนไดฮิลสเตทที่นำมาโดย มด วิภาวีสีทอง พลิกชนะพิงค์สไปเดอร์ที่นำมาโดย คิมยอนคยอง ซูเปอร์สตาร์อดีตหัวเสาทีมชาติเกาหลีใต้ ไปแบบสุดมัน 3-1 เซต 23-25 25-23 25-16 และ 25-20 เก็บเพิ่มเป็น 40 คะแนน นำเป็นจ่าฝูงของลีกเกาหลี ทิ้งห่างอันดับ 2 ของพิงค์สไปเดอร์ 4 คะแนน หลังจบเกม Kovo เกาหลีเพจอย่างเป็นทางการของสหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลี ฝ่ายจัดวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ ได้ rerun ตัดจังหวะของวิภาวีใช้หัวรับบอลในเกมโค่นพิงค์สไปเดอร์ทางใน Facebook Instagram และ YouTube โดยในขณะที่เพจของทีม Hyundai Hillstate ก็ได้โพสต์คลิปช็อตเด็ดในทุกช่องทางอย่างเช่น Instagram และ YouTube ได้เป็นช็อตเด็ดการรับบอล ตบบอล ขุดบอล และจังหวะที่วิภาวีใช้หัวในการรับบอล โดยได้โพสต์ว่า เคยมีคนพูดว่าวอลเลย์บอลเล่นด้วยเท้า แต่ตอนนี้วอลเลย์บอลเล่นด้วยหัวได้ด้วยหรอ เป็นการรับบอลที่ยอดเยี่ยมมากๆ เราได้ rerun ช็อตเด็ดเกมที่น่าประทับใจมาให้พวกคุณได้ชมกัน สำหรับเกมดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า สมกับเป็นสาวไทยจริงๆ สงสัยจะเล่นตะกร้อบ่อยนะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จะหัวจะเข่าจะศอก มาเถอะน้องบอกได้หมด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฝีมือดีวันดีคืนดีขึ้นมากจริงๆ น้องสองเก่งจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สงสัยน่าจะเล่นเป็นหลายกีฬานะ ตะกร้อฟุตบอลอย่างนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่แหละไหวพริบสาวไทยของแท้จ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเกาหลีจะได้รู้จักกีฬาตะกร้อ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โหม่งดีนะ เหลือ skill ตะกร้อแมตช์นี้น้องเซตไป2หรือ3ครั้งนะ เป็นให้เธอทุกอย่างแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสักพักจะได้เห็นนักวอลเลย์บอลซ้อมตะกร้อเพิ่มแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจังหวะโบ๊ะบ๊ะน่าเอ็นดูสุดๆเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เดี๋ยวเจอลีลาตะกร้อแล้วจะร้องนะจ๊ะ เกาหลี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำเอาเจ๊คิมยืนงงไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน้องสองมาทุก skill เลยนะ เล่นดีมากค่ะ น้องมดใช้ทุกส่วนของร่างกายเล่นได้หมดเลย โดยขณะที่คอมเมนต์ของทางเกาหลีได้บอกว่า เขาเป็นผู้เล่นที่มีพลังสูงมาก พยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือทีมในทุกวิถีทางที่ทำได้ ทั้งในทางเทคนิคและในทุกทิศทางในการโจมตีและการป้องกัน นอกจากนี้เขายังแสดงออกถึงความมีชีวิตชีวาและดูเหมือนว่าจะเป็นผู้สร้างอารมณ์ให้กับทีมได้ดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สมกับเป็นทีมที่สุดยอดของ Kovo ลีกของเกาหลีไปเลย ยินดีด้วยกับชัยชนะที่สามารถชนะพิงค์สไปเดอร์ได้ แต่อย่างไรก็ตาม MVP ในแมตช์นี้ฉันคิดว่าวิภาวีควรได้นะ สุดยอดของหญิงแกร่งจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นเกมที่สนุกมาก ขอบคุณที่สามัคคีช่วยกันเล่น จนเป็นเกมที่ดี สามารถเอาชนะพิงค์สไปเดอร์อย่างคิมยอนคยองไปได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดายอง ดาอิน วิภาวี 3 คนนี้เวลาที่พวกเธออยู่ด้วยกัน มันบ้ามากๆ สุดยอดไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มีความสุขมากๆที่เห็นทุกคนเล่นได้ดีแบบนี้ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ เล่นให้มีความสุขก็พอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น่าทึ่งมากนะ ฉันชอบ skill การรับบอลของวิภาวีในคลิปนี้จริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วิภาวีเล่นได้ทุกส่วนของร่างกายหมดเลย เขาเล่นด้วยใจจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เกมนี้ฮุนไดรับเหนียวทุกคนตามทุกลูก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันสุดๆ ทุกทีมคิมเลิศๆรับเหนียวขุดดีตีแรงครบสูตร มดคันไฟ คิมเจ็บจี๊ดแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รับเซตตบเหลือตำแหน่งเดียวไม่ได้ทำคือโค้ชนี่แหละนะคะน้องสอง หากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ ตัวแม่ก็ไม่รอดโดนสาวไทย พิฆาตดับมั่นคาสนาม แฟนๆเกาหลีช็อก วิภาวีสาวไทย ดับมั่นป้าคิมคาสนาม ทุบแหลก แม้ป้าคิมจะมั่นขอ challenge รัวๆก็ตาม เคลียร์ทีมป้าคิม หล่นตุบ รั้งจ่าฝูงครองอันดับหนึ่งของตารางคะแนน ล่าสุดสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอล Kovo วีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-2024 รอบ 3 ซึ่งฮุนไดฮิลสเตทของมดวิภาวีสีทอง ชนะ พิงค์สไปเดอร์ของคิมยอนคยองไป 3-1 เซต 25-23 23-25 16-25 และ 20-25 ทำให้ทีมของน้องสองหรือมดวิภาวี ได้อยู่อันดับหนึ่งของตารางคะแนนของลีกเกาหลีใต้ ซึ่งเกิดอะไรขึ้นกับทีมสาวคิมที่แพ้ติดต่อกันเป็นนัดที่ 2 แล้วทำให้สาวฮุนไดของเรายึดอันดับหนึ่งต่อไป สาวฮุนไดวันนี้แม้ไม่มีมือเซตหลักอย่างสาวดาอิน แล้วสาวซารางฝีมือการเซตเป็นอย่างไรกันบ้าง และฟอร์มทีมสาวของ Pink Spider กับสาวฮุนได ใครบงใครพังกว่ากัน โดยสื่อของเกาหลีได้นำเสนอว่า นักตบลูกยางสาววอลเลย์บอลชาวต่างชาติมีบทบาทสำคัญที่ช่วยให้ทีมเอาชนะได้ โดยโมมาทำได้ 24 แต้ม ไฮโยจินได้ 15 แต้ม และวิภาวีทำได้ 14 แต้ม โดยในขณะที่ทีมของ Pink Spider ประสบกับความพ่ายแพ้ติดต่อกัน 2 นัด โดยเขาได้กล่าวว่า เป็นเพราะการขาดสมาธิและถูกกดดันจากการต่อสู้อันดุเดือดจาก 5 เซตใน 2 เกมติดต่อกัน โดยในเซตแรก Pink Spider เป็นฝ่ายนำไปก่อน ต่อมาในเซตที่ 2 3 4 ทีมของ Hyundai Hillstate สามารถเอาชนะทีมของ Pink Spider ของคิมยอนคยองไปแบบสุดมัน 3-1 เซตสำหรับเกมดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ป้าคิมวันนี้ผู้ท้าชิงตำแหน่งเจ้าหญิงแห่งวงการมั่นทัชคนใหม่จากสาวเมกาวตี มั่นจน challenge หมดไปสุดมากเลยนะป้าวันนี้ ส่วนสาวสองมาเพื่อดับมั่นป้าคิม หยอดไปทางไหนก็ไม่ได้กินหรอก แล้วดีดเบอร์แรง กองเชียร์ป้าคิม สนั่นอยากทุบสาวสองแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สาวสอง10 10 10ไปเลย รับเสิร์ฟบุกต่อบอลโดยเฉพาะรับลูกหยอด ป้าคิมที่สำคัญดีดมาก ไปกินอะไรมาก็ไม่รู้ จบเกมกลัวแฟนคลับแมงมุมหมั่นไส้มากๆนะ สาวโมมาเล่นให้สมกับเป็นควีน สาวจก สาวจังกึม วันนี้ก็เล่นดีตามมาตรฐานช่วยทีมได้เยอะ ถึงแม้เซตจะแกงก็ตาม สาวเซตสำรองแกงมากถึงมากที่สุด ที่ดีกว่าดาอินคือใจหลากหลายกว่า แต่อย่างอื่นก็คือจุดๆๆแมงมุมบงมาก error ไปเป็น 20 กว่าแต้ม แต่ละนางเสิร์ฟออกไปไหนก่อน ป้าคิมรับบทจะเอาตำนานบทใหม่ทัชคิม เลิกหยอดด้วย สาวสองเก็บหมด เยเลนารับบทเป็นมิสตบออกไม่เข้าใจว่าแมงมุมดิวต่อได้ยังไง บงยิ่งกว่าอะไรอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเสียดาย 29 แต้มมาจากการเสิร์ฟออกไปแล้ว 13-14 แต้มที่เหลือ เยเลนาตบออกรัวๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เห็นสาวสองดีดได้ขนาดนี้ก็ดีใจ แสดงว่าต้อง happy กับทีมและเพื่อนร่วมทีมมากๆ สาวมือเซตสำรองก็ทำได้ดี ส่วนสาวแมงมุมคือภาพรวม error เยอะมากๆ เยเลน่าคือไม่ได้เลย ส่วนคิมวันนี้ร่างแบกไม่ประทับ แถมดูหน้าตาไม่พอใจตลอดเวลา บรรยากาศดูเสียๆไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชีเยเลน่าควรได้ MVP ค่ะ เลิศทุกดอกไม่ออกก็จม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมเวิร์กทีมฮุนไดดีสุด วันนี้ใช้มือเซต ตัวสำรองลงมาเซตทั้งเกมขนาดเซตยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ยังสามารถเอาชนะป้าคิมมาได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สาวสองร่างทองจัดๆเท่าที่ตามดูมาปล่อยร่างทองเหล็กละนัด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วันนี้ฮุนไดอย่างเทพ โคตรพ่อโคตรแม่ ขุดแล้วขุดอีก ส่วนใหญ่ลิฟกับ2ทำให้กลับมาได้ หัวตารางมากสุดๆ เล่นร่วมกันแล้วดีจริงๆ ในขณะที่แมงมุม เจ๊คิม จะกินหัวทุกคนแล้ว รุ่นน้องเล่นด้วยกันปวดกระบาล สถิติท้ายเซต4บอกว่า แมงมุมเสิร์ฟเสียทั้งเกมไปแล้ว 13 ลูกจำได้ว่าเซตแรกก็บงเอง 9 ลูก ตอนโค้ชเรียกออกมาด่า รวมๆนัดนี้แมงมุม error กันเอง 30 ลูก ได้มั้ง เยเลน่านี่ตัวดีเลย ทั้งตีออกทั้งตีจมบล็อก คิมก็ตี touch ไปเหมือนกัน คิมซูจีเน้นสวยแล้วแหละ ทั้งเกมแทบไม่ได้ช่วยทีม เห็นบล็อกไปทีหนึ่งมั้ง หากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ